โอ้โหแต่โบสถ์พระอาจารย์สวยมาก
แต่ก่อนนี่หลวงพ่อไปเห็นไม้นี่ สมัยก่อนไปเยี่ยมโยมอยู่ประเทศลาวไปธุดงค์นี่
ครับ
ไม้นี่กลับคืนไปกี่รอบกี่รอบยังกองอยู่เหมือนเดิมจนหลวงพ่อได้ไปซื้อมาเนี่ย
อ๋อเคยไปธุดงค์แล้วเจอไม้กองอยู่
ใช่
ไปกี่ทีก็ยังกองอยู่ตรงนั้นก็เลยไปซื้อกลับมาสร้างโบสถ์
ใช่ ใช่ ใช่
อ๋อก็เลยเป็นที่มาของเป็นโบสถ์ไม้
ใช่
โอ้โหใหญ่จริงๆ
โอ้โหท่านผู้ชม
ยาว80กว้าง40
เสาเนี่ยนี่ไม้อะไรครับ
ไม้ตะเคียนทอง
โอ้โห
ตะเคียนทองทั้งหลัง
นี่คือไม้ตะเคียนทองทั้งหลัง
นอกจากฝ้าเพดานถึงเป็นไม้สัก
สวยมากสวยมากท่านผู้ชม
ไม้สักอยู่ตรงไหนฮะเพดาน
แค่นั้น
ตะลึงอ่ะท่านผู้ชมนะ
อ๋อเพดานไม้สักแล้วนี่ไม้นี่
ตะเคียนทอง
ตะเคียนทอง นะครับอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสแล้วก็มานะครับมาไหว้พระมาเที่ยวกันที่วัดแห่งนี้นะครับแค่โบสถ์เนี่ยนะฮะ
มาชม ครับ ครับ แล้วพระประธานครับ
แล้วจะมีพระประธานอีกครับ
อาจารย์พระ
ใช่
อาจารย์เล่าประวัติ
ประธานก็งดงามมาก
ท่านหน่อย
พระประธานนี่วะ
อันนี้เป็นไม้หรือเป็นอะไร
ไม้สักไหมฮะ
เป็นไม้สัก
ไม้ด้วย
ใช่ไม้สักกับไม้ตะเคียนองค์พระเป็นไม้ตะเคียนองค์นาคเป็นไม้สัก
โอ้
ที่เป็นพญานาคเนี่ยเป็นไม้สักก็เป็นไม้สักทั้งต้น
ใช่ ก็หลายชิ้นละมาประ
อ๋อหลายชิ้นมาประกอบกัน
เท่าไหร่ครับเนี่ย
หมดไป10เกือบ200อยู่นะ
200 ล้าน โบสถ์หลังนี้ 200 ล้าน
คุ้มค่าคุ้มค่าครับความงดงามนะฮะ
เป็นแลนด์มาร์คเป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวให้กับมหาสารคามอีกที่หนึ่งเลยนะ
ครับ ครับ
ก็ต้องบอกว่าวัดป่าวังน้ำเย็นแห่งนี้ช่างยิ่งใหญ่อลังการงดงามตื่นตาตื่นใจสุดๆเลยล่ะครับผมและรอบๆอุโบสถไม้ก็ยังประดิษฐานรูปหล่อพระเกจิคณาจารย์รูปสำคัญของเมืองไทยให้เราได้ไปกราบไหว้และชื่นชมความสวยงามอีกด้วยล่ะครับใครยังไม่เคยมามหาสารคามแล้วก็ต้องวางแผนมาให้ได้